เป็นฝ้าไปเลเซอร์ฉีดฝ้ามาทำไมไม่ใช่คำตอบ ฝ้ายังเต็มอยู่ อันนี้เป็นเคสจริงจากลูกค้าเกตเลยนะคะ วันนี้จะมาพูดมารีวิวเล่าให้ฟังกันค่ะ ว่าเคสแบบนี้มีจริงแล้วก็ดูแลกันมาหลายปี ฝ้ายังไม่จาง สุดท้ายนะคะ ลูกค้ายอมให้รีวิวกับ KETHY เลยว่าใช้ KETHY แล้วฝ้าจางลงจริง ปลอดภัยจากผิวแพ้ง่ายใช้อะไรไม่ได้ ตอนนี้มั่นใจมากขึ้น ขาวใสขึ้น เหลือฝ้าลางๆจางๆ แต่งหน้าเมคอัพก็มองไม่เห็นแล้วนะคะ กับเคสนี้เกดต้องบอกว่าการที่เราเนี่ย สารพัดครีม ถ้าเราไปเน้นเรื่องของขาวไวใสเร็วกัดลอก แน่นอนทำให้ผิวบางค่ะ ไวต่อแสง ฝ้ามันจะยิ่งขึ้น อีกเคสหนึ่งก็คือเรื่องของการเลเซอร์ฉีดฝ้า หลังจากที่ทำก็ควรเลี่ยงจากแสงแดด แต่หลายคนกิจวัตรประจำวันหรือว่ากิจกรรมการทำงานนะคะ เลี่ยงไม่ได้จากแสงแดดแสง UV วันนี้เกดมานั่งให้เห็นเลยเที่ยงกว่าบ่ายสอง <laughs> ต้องบอกบ่ายสองแล้วไม่ใช่เที่ยง นั่งหันหลังให้แดดค่ะ เพราะว่าไม่สามารถจะนั่งหันหน้าได้ เพราะว่ามันยิงตรงมาตาเรายังไม่ไหวเลยตาหยีเลยนะคะเลยต้องหันหลังพูดกันอยู่เนี่ยค่ะ ว่า UV แรงจริงๆ ไม่ว่าจะเช้าจะบ่ายจะใกล้ๆเย็นแดดก็ยังแรงค่ะ หลายคนเลี่ยงไม่ได้ตรงนี้ พอไปทำหัตถการหรือว่าไปทำเรื่องของเลเซอร์นะคะ การดูแลต้องถึง การดูแลต้องละเอียดอ่อน เพราะหลังทำคุณต้องเลี่ยงจากแสงแดด เลี่ยงจากไอร้อน แล้วเคสเนี้ยเขาเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ายังต้องทำงานอยู่ แล้วก็มีการโดนไอร้อนด้วย เพราะว่าเป็นช่างทำผม วิธีการที่จะหลบเลี่ยงก็คือมันจะปิดร้านไปเป็นเดือนๆก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอหลังจากที่ทำไม่ได้พัก โดนแดด โดนแสง โดนไอร้อน ฝ้าเขาจึงเข้มขึ้น แล้วพอเข้มขึ้นก็ตกใจค่ะ หาสารพัดวิธีเลยมาขัดกัดลอกก็ยิ่งไปกันใหญ่ทำให้กลายเป็นผิวแพ้สาร กับเคสนี้เราให้กำลังใจกัน แล้วก็เริ่มนะคะ การดูแลผิวกับ KETHY มาเป็นปีแล้ว ตอนนี้ฝ้าจางลง เห็นผลปลอดภัย หน้าไม่บาง แข็งแรงขึ้น ต้องบอกผิวแข็งแรง โดนไอร้อน โดนอะไรไม่แสบแดงแล้ว แล้วก็มั่นใจมากขึ้นแต่งหน้านี่คือเป๊ะสวยเลยนะคะ กับเคสแบบนี้มีหลายๆเคสที่เป็นแบบนี้ด้วยเช่นกันสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจอยากจะสอบถามเรื่องชุดดูแลฝ้าของ KETHY หรือว่าปรึกษาเรื่องฝ้าก็ปรึกษามาที่ KETHY ได้นะคะ การใช้อะไรบ้าง ง่ายๆค่ะ ดูแลด้วยตัวเองได้ 3 ขั้นตอนก็คือการบำรุง การทาครีมกันแดด และอย่าลืมล้างหน้าให้สะอาดค่ะบำรุงนะคะ เราแนะนำตัวนี้กันเลยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยหมองคล้ำเอาอยู่ แก้อาการแพ้สารลดอาการระคายเคืองด้วย ตัวนี้จะมี 10 สารสกัดพรีเมียมเลย ที่ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็เรื่องของ ตัวเพิ่มกำแพงผิว เพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวนะคะ มั่นใจ ใช้ตัวนี้แล้วก็คือผิวเราก็จะกระจ่างใสขึ้นอย่างปลอดภัย ไม่ต้องเป็นห่วงไม่มีสารนะคะ ปลอดภัยไร้สารไม่ทำให้ผิวบาง ถัดมาค่ะกันแดดคือยังเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ต่อให้เราลืมบำรุงยังไง เราก็ต้องไม่ลืมกันแดด เพราะว่าเห็นไหมคะ UV แบบเปรี้ยงเลย ตัวนี้เลยค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3 บวก กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ เกดแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง สิ่งสำคัญนะสำหรับตัวที่มีแร่ไทเทเนียมเนี่ยเขาจะเป็น physical sunscreen เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย คือมันจะไม่อุดตันผิว ไม่ระคายเคืองผิว แล้วก็ล้างออกง่ายด้วยค่ะ ถัดมาการล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงอย่างที่เกดบอกว่าหน้าห้ามแห้งเด็ดขาดนี่เลย กับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟอง แล้วก็ล้างหน้าช่วยในเรื่องของสิวแล้วก็ฝ้าค่ะ กับชุดดูแลฝ้า 3 ชิ้นนะคะ มีเซรั่มลดฝ้า BB กันแดด แล้วก็สบู่ในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะวันนี้มานั่งกลางแดดให้ดูเลย ร้อนร้อนร้อนนะคะ ร้อนจริงๆขอให้ทุกคนที่ดูแลฝ้า สวยใสไร้ฝ้าไปด้วยกันค่ะ